สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเนาะรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วนี่แหละค่ะทำความสะอาดหลังบ้าน เนี่ยกะว่าจะทยอยขุดเสาเนี่ยค่ะวันละ2-3ต้นเนี่ยค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะตรงเขตของส้ม ก็ทยอยเดี๋ยวจุดไฟเผาเอา เนี่ยค่ะมันก็สะอาดหูสะอาดตานะคะ เนี่ย เดินไปตรงป่ายางก็คือหนองน้ำ ไอ้ช่วงที่ว่าไอ้ฝนตกเนาะ น้ำมันจะไหลขึ้นมาเลยนะ เนี่ยแต่ก่อนนะส้มน่ะปลูกมันสำปะหลัง แต่นี้ก็เริ่มปลูกไอ้เนี่ยค่ะเนี่ย ก็ทำความสะอาดไปแบบนี้แหละค่ะ ทยอยทำ ก็เผาจุดแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเผาก่อนแป๊บนึง เนี่ยค่ะ แต่มันก็เริ่มแบบว่าสะอาดหูสะอาดตานะคะ แต่ส่วนมากมันจะมีมายาลาบเยอะเนี่ยค่ะตรงเนี้ย อันนี้ชะอม ก็น่าจะได้กินตลอดรอให้มันไอเนี่ย อันนี้เนี่ย เพราะว่าเสาอ่ะมันมี20ต้นส้มก็กะจะอ้อมมาเลย ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะอยู่แบบ เปาะเปาะแปะแบบนี้แหละ แต่ก่อนคือส้มจะไม่ค่อยอยู่บ้านแล้วจะไม่ค่อยคิดว่าจะทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นนะคะ คือจนกว่าแบบว่า อ่ะเราเข้าไปในหมู่บ้านก็ไม่ติดความวุ่นวายนู่นนี่นั่น ส้มก็ลองแบบว่าอ่ะ นั่งทำนู่นที่นี่นั่นแป๊บเดียวค่ะ เนี่ย ชีวิตมันก็โอเคขึ้นนะคะ เพราะว่าปลูกอะไรก็ได้กินตลอด ก็เหมือนจากการที่เราเครียดอย่างเงี้ย ก็ ถามว่าปล่อยวางได้ไหมก็ไม่น่า ใช่แต่ก็คือทำให้เราแบบว่าไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านเพราะว่าส้มเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็แบบทำนู่นทำนี่ไปใครจะมองแบบไหนใครจะนู่นนี่นั่นก็ช่างเขา เนาะ นี่แหละค่ะกล้วยสีดำ เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ นี่ค่ะ กล้วยสีดำ ก็พรุ่งนี้ไอ้บ้านเขาหมอนิ่มบ้านเขาน้องหนึ่ง จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ยังไม่ได้ไปช่วยเขาเลยค่ะ ก็ทำความสะอาดนู่นนี่นั่นอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็คือ จะแบบว่าทยอยตัด ไม่ให้มันรก แล้วก็น่าจะแบบให้เขาไถกลบ น่าจะปลูกมันปีนี้อะค่ะ น่าจะปลูกมันอยู่ อีรวยนี่ก็ไม่ค่อยอยู่กับที่นะอีนี่ ถามว่ามันกว้างไหม มันก็กว้างอยู่นะคะ ส้มจะเอาจอบมาทยอยขุด แล้วก็ฝังไปเรื่อยๆค่ะ ขุดทีละหลุมสองหลุมอย่างเงี้ย ดีกว่าให้มันรอช้า แต่ตรงริมตรงเนี้ย ไอ้ตรงท่อเนี้ย เดี๋ยวส้มก็จะเอาดินถม เนี่ยค่ะ บรรยากาศมันก็โอเคนะคะ แต่ส้มจะลงแบบว่าต้นเงาะด้วย นู่นนี่นั่นด้วย แต่ว่ามะพร้าวเดี๋ยวจะหามาอีกสามสี่ห้าต้น อ้อมมานี่เลย แล้วเสารั้วเนี่ย ส้มจะทยอยขุดแล้วค่ะเนี่ย ขุดจากเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าจะเริ่มทยอยขุดไปละ ไม่ไหว ก็แค่นี้แหละค่ะ ตรงพื้นที่ของส้ม บ้านก็มันจะโล่ง เอาจริงๆ คือบรรยากาศบ้านส้มคือโอเค แต่ถ้าไปถ่ายทางถนนมา มันจะโอเคมากเลยค่ะ โอ้ เนี่ย ก็อยู่แบบนี้แรกๆ ส้มก็กลัวนะคะ ส้มก็กลัว ไม่ใช่ไม่กลัว แต่พออยู่ไปสักพักนึงก็เริ่มเกิดอาการแบบว่าเนาะ ชินคนเรา เนี่ย ตอนนั้นก็คือบ้านของหมอนิ่มก็ยังไม่มาค่ะ จนแบบว่าไอ้นี่ก็มา เนี่ย บ้านส้มก็แถวนู้นก็คือปลูกหน่อมงหน่อไม้ ไอ้นี่ก็คิดว่าจะแบบว่าถ้ามีเงินก็จะทยอยถมลงถมลงแบบเนี้ยค่ะ ไอ้บังกะโลก็เริ่มแบบว่าอ้าปากค้างแล้ว อันนี้คือสวนของเขาแม่หมอนิ่ม เนี่ย มีหวายมีเหวยแกก็ปลูกพริก ส้มก็ไม่ต้องปลูกค่ะพริก วิ่งไปเอา เอาดึกๆ แกชอบปลูก เดี๋ยวนี้แต่ก่อนแกปลูกผักฝั่งนี้นะ โน่น เดี๋ยวนี้ปลูกผักฝั่งนู้น <laughs> ไอ้เราก็เอาไม่ได้ค่ะ เออ เนี่ยก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ จะทยอยไอ้เนี่ย แต่ว่าจะเริ่มจะหาจอบมาหาขุดเสาอะค่ะ ทยอยขุดไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ อยู่แบบนี้ ถามว่า อยู่แบบนี้มันจะมีกินเหรอ ก็ไม่มี แต่ก็อยู่แบบเนี้ย ถามว่าละมุดพอขายไหม มันจะพอกินแล้วก็ใส่บาตรเนี่ยค่ะ ละมุดดกค่ะ ยอมรับว่าดก แต่ว่ามัน พวกพี่เข้าใจปะ มันคือคล้ายๆ แบบว่า บอกไม่ถูกอะ เนี่ยก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ